ครับ สวัสดีครับ ตัวนี้รีวิวนะครับ รถพรวนนะครับ เป็นล้อเดียวของ Mitsubishi นะครับ MSD สี่สิบห้า นะครับ ขนาดเครื่องยนต์ สี่จุดสอง แรงม้านะครับ โอ เอช วี ก็คือสูบนอนนั่นเองนะครับ ตัวสภาพสวยมากครับ เอ่อ ผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สวยจริงนะครับ นะครับ ครบหมดทุกองค์ประกอบนะครับ ตะกีตรงรุ่นนะครับ เอ่อ แฮนด์ปรับสูงต่ำได้ครับ ตีตามเข็มและทวนเข็มนาฬิกาได้ครับ เนมเพจใส่กิ้งเลยนะครับ แล้วระบบเกียร์เข้าใจง่ายมากครับ เดินหน้าสองเกียร์ถอยหลังสองเกียร์ช้าเร็วนะครับ ตีใบพรวนตามเข็มและทวนเข็มนาฬิกาหน้าที่บอกเมื่อกี้นะครับ มีตีช้าตีเร็วต่างหากนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเครื่องยนต์ดีแค่ไหนนะครับ นะครับ ก็เปิดสวิตช์ก่อนนะครับ สวิตช์กับกรองน้ำมันเป็นตัวเดียวกันนะครับ โช้คนะครับ แล้วก็ดึงได้เลยนะครับ พอปิดแล้วก็ดันคืนไปนะครับ อ่า สมมติว่าเราเดินหน้าช้านะครับ ตรงนี้ไม่ยากนะครับ เดินหน้าช้าก็เราก็ใส่เกียร์นะครับ แล้วก็ใบพรวนตีช้านะครับ เรากดตัวนี้รถก็ทำงานเลยนะครับ เดินหน้าช้านะครับ ใบพรวนตีช้านะครับ ครับ กดหยุดก็หยุดนะครับ แล้วก็เดินหน้าเร็ว สมมุตินะครับ เดินหน้าเร็ว ตีใบพรวนเร็วนะครับ ครับ เรากดปุ๊บรถก็วิ่งเลยนะครับ ครับ เดินหน้าเร็วตีใบพรวนเร็วนะครับ อันนี้คือตามเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าเราต้องการทวนเข็มนาฬิกาก็ปรับตัวนี้นะครับ ตรงนี้ปุ๊บก็จะเป็นทวนเข็มนาฬิกาเลยนะครับ มาถึงโรตารี่พรวนนะครับ นะครับ ทวนเข็มแล้วนะครับ ครับ ลูกเล่น ลูกเล่นมันเยอะมากครับรุ่นนี้ ครับ แล้วก็เครื่องก็ดีจริงนะครับ ครับ นิ่มกิ๊บเลยนะครับ อ่า รถสวยมากครับ อันนี้ยังไม่ได้เร่งเครื่องยนต์นะครับ ถ้าเร่งเครื่องยนต์มันก็จะปื้นเลยนะครับ นะครับ ขนาดเร่งเครื่องยนต์เสียงเครื่องยังไม่เพี้ยนเลยนะครับ ก็น่าใช้จริงครับ น่าใช้จริงก็ยังไงสมาชิกท่านใดสนใจแจ้งได้นะครับ สินค้าดีจริงนะครับตัวนี้ ครับ ขอบคุณมากครับ